สวัสดีจ้า มาพ้อกันกับเบนอีกนะคะ Story of Ben เกษตรบ้านๆ by Ben เนาะจ้า วันนี้เบนจะพาทุกคนมาเบิงเบี้ยของสุพรรณบุรีห้าศูนย์อ้อยคั้นน้ำนะคะ อันนี้กาไว้ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ร่วมกันกับบ่มน้ำกะสิบมือนะคะบ่มเสร็จสามมือ เบนก็เอามาลงดินนะคะ ชำเพิ่นไว้แบบนี้นะคะ พร้อมปลูกเฮาก็ย้ายเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พื้นที่เบนทันได้พร้อมนะคะ เบนก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปก่อน แล้วก็มีแบบเฮ็ดใส่ถุงน้ำนะคะ สุพรรณบุรีห้าศูนย์นะจ๊ะ เป็นมือใหม่นะคะ จะเริ่มคงจะเริ่มปลูกนะคะท่านได้มีอ้อยมีหยัง อันนี้ได้พันธุ์มาจากแม่นะคะ แม่เบนปลูกอยู่แล้ว ก็เลยขอเพิ่นมาเพราะว่าเพิ่นตัดเพิ่นทำความสะอาดแปลงนะคะ ไอ้ที่หนูกิน ไอ้ที่เพิ่นเกิดขะแยงแขนงน้ำมัน ล้ำแม่ก็ตัดให้มานะคะนี่ค่ะ เป็น เขาแตกตาตอนอยู่ทั้งต้นเขานะคะ เบนก็เอามาเสียบไว้ รอพื้นที่พร้อมแล้วเบนก็จะลงปลูกนะคะ คงจะหัดมาเฮ็ดเกษตรนะคะบ่เคยเฮ็ดมาก่อนเป็นแม่ค้าตอนนี้ก็ โควิดก็เลยมาอยู่บ้านก็เลยอยากลองเฮ็ดนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ว่ามันจะเป็นจั่งใด ค่ะ นี่นะคะ ไปละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เบนเนี่ยนะจ้า